เอาละครับวันนี้กลับมาอีกครั้งกับ GeoGuessr นะครับอย่างที่บอกในคลิปก่อนนะครับเราจะกลับมาเล่นกันอีกครั้งในแมปทั่วโลกนะครับที่เราจะต้องทายสถานที่ระยะทางต่างๆให้ใกล้ที่สุดมาครบทีมเหมือนเดิมครับพี่ตังพี่ไอซ์แบ็คแล้วก็พี่ย่าถ้าพร้อมแล้วใครที่ได้คะแนนสูงสุดในรอบนั้นๆจะได้เงินรางวัล หนึ่งพัน บาทแข่งกันทั้งหมดสามรอบครับ เอาละรอบแรก
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
รู้เลย
อ๋อ
อ่าผมรู้เลยผมรู้เลยสภาพ
โอ้นี่นี่ที่ผมขับ
เออ
เห็นแล้วเผ็ดชื้น
รถเล่นอ่ะที่ผมขับรถไปเล่นเมื่อวานอ่ะ
พี่ไปขับที่ไห้นก่อน
โอ ย
ทำไมมันมันไม่มีป้ายเหมือนบ้านเราเลยพี่
พี่ซาอุอยู่ที่ไหนอ่ะ
นี่ไปไกลๆเลย
ซาอุอยู่โซนไหน
ผมว่าอาจจะเป็นพวกแบบออสเตรเลียพวกแบบประเทศที่มีจิงโจ้พี่คิดว่าไงวะ
พี่ขอบอกเลยว่าไม่ใช่ออสเตร้เลียแน่นอน
เฮ ย
รอบแรกกูเอางงเลยเนี่ย <laughs> ผมเลือกอ่าสเปนอ่ะสเปน
เออตรงนี้แล้วกันเอาเดา
ทันทันทันสถาน
กูอยู่แถวโมร็อกโกแล้วกัน
เฮ้ย
เอ้าจริงๆด้วย
เฮ้ยได้มาหกร้อย
แบ็คเลือกอะไรอ่ะ
ไม่หกร้อยเหมือนกัน
ซาอุพี่
ซาอุโอ้ยใช่ว่ะ
เออผมว่าแล้วมันคุ้น
ที่ที่ที่มึงพูดตอนแรกเลยนะ
เฮ้ยไม่ใช่ซาอุจอร์แดนน้องมันคือ
มัน
ๆนั่นแหละมันใกล้ๆ
จอร์แดน
มันมันอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้ใกล้เป็นประเทศเลยแบบใกล้ห่างกันเป็นประเทศเลย
กันเลยพี่
คนที่ไปประเทศ
ที่นี่บราซิล
มีใครไปบราซิลไหน พี่พี่ตังกูไป
อ๋อแสดงว่า
ที่นี่บราซิลน้อง
บราซิล
ที่นี่บราซิล
มันเขียวไม่ใช่พี่เขียวชื่ออุ่มหรือไม่ใช่เหรอบราซิลอ่ะเรียกว่าแบ็คนำไปเลยเป็นพันแต้มเลยนะครับพี่ตังสามแต้ม มันน้อยอย่างนั้นเนาะเนี่ย ต่อไปรอบที่สองเป็นเมืองเมืองหนึ่ง
รู้เลย
ประเทศไทยประเทศไทย
เหมือน เหมือนอยู่ในเมืองอะนะเฮ้ย
บางนาสัตว์
แต่มัน
บางนาก็แย่แล้วพี่
เออ ของกูไม่ขึ้นอ่ะภาพกูไม่ขึ้นอ่ะ
เฮ้ยมันมันมีมันมีป้ายมันมีป้าย
มีเสาไฟฟ้าแปลว่าไม่ลงดินด้วยอ่ะเทพประเทศอาจจะประมาณนึง
นี้
ผมว่าโซนเอเชียว่ะดูบรรยากาศมันออก
ไม่พัฒนามาก
ใช้ภาษา
เอเชียนะ
โตเกียวญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นไม่แบบนี้พี่แต่เขาใช้ภาษาอังกฤษล้วนเลยนะเนี่ยน่าจะเป็นอุ้ยผมว่า
ไม่ใช่มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษวินแต่แค่แค่อันนั้นเฉยๆไม่ใช่เออ
มันมันมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษอ่ะ มันแค่ใช้ภาษาตัวภาษาอังกฤษปนเฉยๆน่าจะเป็นพวก
อ๋อ
alphabet เฉย
สามสิบวิเหลือ
สเปน
อ๋อ
สามสิบวิ
ๆอืม
ใช่เหรอแบ็คอุ้ยแต่เอ้ยเอ้ยใช่ใช่ใช่ผมว่าตัวนี้ตัวนี้แต่มันชื่อประเทศอะไรวะ
นี่ไม่เจอประเทศเลย
ชื่อประเทศอะไรวะเอ้ยผมว่าใช่ละ ใช่ใช่ใช่อันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละโอเค
เอาตรงนี้แล้วกันอะ
อ่ะ
โรมาเนีย <laughs> กูไปโรมาเนียแล้วกัน
โรมาเนียเหรอมันเป็นทวีปยังไงวะเป็นไงพี่ตังเป็นไงบ้างคิดว่าไงคิดว่าไง
เหมือนตึบ
<laughs>
ไม่รู้อ่ะ
ผมเลือกเป็นรัสเซีย
ยากว่า
โอ้โหย
โอ้สักกริยา
โอ้ย
ว้ายว้ายใกล้มากใกล้มากพี่ไอ้โคตรใกล้
โรมาเนีย
ได้ห้าพัน
ผมใกล้มาก
<laughs>
แต้ม
พี่ผมโคตรใกล้เลย
มันรู้ได้ไงวะเพื่อน
กูเดา
น้องได้ Cambodia ทำไมน้อง
ผมคิดถึงไทย
มันมันเป็นภาษาที่แบบคล้ายๆกับสเปนอะไรพวกเนี้ยมันอยู่โซนๆเนี้ยเพื่อน
ไอ้แบบเป็นเวียดนาม
ใช่พี่
แบบมันได้มึงได้กี่พอยต์
ได้ได้ยี่สิบ อย่างน้อยก็ได้เยอะกว่าสามอ่ะ
พี่พี่ไอ้ใกล้สุดนะครับโรมาเนียนะส่วนพี่ย่าไปอยู่โปแลนด์ผมคิดว่ารัสเซียพี่ตังก็ตามมานะครับ
พี่ได้สี่พันห้า
เกินไปมุ้ยล่ะ
ดวงล้วนๆผมบอกเลยดวงล้วนๆ
เฮ้ยกูเจอนี่กูเจอเลยกูเจอเลย
อุ้ยบรรยากาศดีว่ะ
โอ้ยภาษาไทย ไทยชัด
เฮ้ยเฮ้ยไทยไทยเหรอ
เฮ้ยไม่ไม่พี่ดูดิมันไม่มีสายดินสายอะไรเลยนะ
อุ้ยไม่ใช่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 
ๆเฮ้ย
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้
เป็นไทย
เจอละ
ว เจอแล้วจ้า
ผมผมเห็นเป็นร้านอาหารนะแต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะมันอาจจะมาเปิดที่ประเทศนี้ก็ได้ไง
มันจะอยู่แถวเมืองเมืองนะอันนี้ก็โอ้ใช่เลยอันเนี้ย
ใช่ยังไงก็ใช่จริง
เอ้ยผมว่าใช่ผมก็ว่าใช่เหมือนกัน
ไม่ให้เขาใช้ภาษาอังกฤษสลักด้วย
แต่มันอยู่ตรงไหน
เห็นสองที่เห็นสองที่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
รู้จักแผ่นดินใหญ่ไหมน้อง <laughs> โอเค
ชัวร์เหรอ
ใช่เลยเจอป้าย
ไม่รู้เหมือนกันพี่แต่ว่าผมว่าใช่แหละอุ้ยแต่แต่มันใหญ่มากเลยนะ
เออกูว่าใช่เหมือนกันมันเจอป้ายมันเขียนชื่อประเทศไว้
ขอมาร์กกลางๆแล้วกัน
เฮ้ยกูรู้อันเนี้ยก็กูว่าชัวร์ละ
เฮ้ย
เบอร์
กูว่าชัวร์ละ
เฮ้ยเฮ้ยมันมีชื่อถนน
เบอร์โทรศัพท์เขาแปดตัว
มีชื่อถนนว่าเกินไป
ใช่ไหมวะ
อ่ะ
โอ้สิงคโปร์
โอ
มีที่สาย้เช่าสายการบินอะไรพวกเนี้ยมันมีให้ขึ้นมาเลย
my god
อืมรับเต็มเต็มรับเน้นเน้น
พี่ยาโคตรใกล้พี่ยาเท่าไหร่แต้มเท่าไหร่
โห
เฮ้ยกูศูนย์เลยกูศูนย์นะ
พันเก้าพี่ไม่ปักหมุดอ่ะ
พี่พี่ไม่ปักพี่
โอ้กูลืมปักหมุดไอ้เหี้ย
เลือกไว้แต่ลืมปักหมุด
โอ้โห เฮ้ยกูรู้อันเนี้ยก็กูว่าชัวร์ละ
โอ้ยพี่ยาได้ไปแปดพันแต้มเลยอ่ะรวมๆแล้วนะครับส่วนผมเนี่ยเลือกจีนกับพี่ตังนะเข้าใจผิดว่าเป็นจีนนะมันเป็นร้านอาหารจีนอ่ะโอเครอบที่สี่
โอ้โหที่ไหนวะเนี่ย
ไทยชัดๆป้ายเงินกู้น่ะ
เออว่ะไทยไทยไทยเออกลับมาบ้านเราแล้วพี่บรรยากาศบรรยากาศ
เออไทยนี่หว่า เอ้า
กลับมา
ที่คุ้นเคย
มามาเดาจังหวัดกันเถอะงั้นนะเพื่อความใกล้เคียงสูงสุด
กลับมาบ้านเอง
เดี๋ยวกูเลือกกู
อาอาจจะมีพลิกพลิกล็อกได้นะตาเนี้ยกูพุ่งกูพุ่งเลยกูไปสามกิโลอ่ะต้องมีป้ายกูสักป้ายเหรอวะขอขอยี่สิบวินี้ขอยี่สิบวินี้ขอไปไกลๆขอไปไกล
มาก่อนเข้ามาก่อน
เออ
ที่ไหนวะ
ๆผมผมเข้าป่าแล้วพี่ ไอ้เหี้ยเริ่มไม่ใช่ละทางเริ่มเปียกแล้วเหี้ยกูจะหาเบาะแสที่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ย
เบาะแส
เหี้ยผมเจอทางตันมีป้ายบอกทางตัน
กันเลย เบาะแสกันเลย
โคตรเหี้ยเลยต้องกลับ
อยู่ไหนวะ
ต้องกลับต้องกลับต้องกลับกลับทันไหมเนี่ยโอ้ยพี่ผมมาง่วแล้วไม่เอาแล้ว
ผมเอานี้ละกันผมไม่รู้อันไหน
เอออันนี้
เหี้ยหาตั้งนานทางตันเฉย
พี่หม่ำชอบไปที่เนี่ยถ้าไม่ผิดนะ
ใช่หรอ
โอ้
โอ้ยเชียงใหม่
เชียงรายเชียงราย
อ๋อทำไม
เอา
ครับ
ไม่สูตรพี่
เชียงราย
บิน
ผมกดไว้แล้วผมกดเชียงราย
กูกดแล้วบินมันก็ไม่ได้เหมือนกันรอบสิงคโปร์เลย
พี่ผมกดไปแล้วพี่มันบั๊ก
ใช่ใช่
เป็นพี่ย่านะครับใกล้สุดนะแต้มไป หมื่นสามพัน แล้วนะครับส่วนผมเนี่ยอยู่ล่างๆกับพี่ตังนะ final round ครับรอบนี้ตัดสินว่าใครจะได้เงินรางวัลไป
โอ
ชัด้เลยชัดเลย
เออ
ชัดเจน
โอ
ชัดเลย
้
วันเกิดกูนี่หว่าเนี่ย
เฮ้ย
เรื่องอะไรพี่ชื่อเรื่อง
เออว่ะบรรยากาศผมว่าผู้ดีอังกฤษแน่เลยว่ะ
เมกาจัดเลยอ่ะเมกาสุดๆเลย
ไปกับบางนา
เฮ้ย
อเมริกาอะไรน้อง
มันเขียนว่า D L D อ่ะไอประเทศป้ายที่มีรัฐรัฐอย่างไร
เฮ้ยทำไมภาพมันดูเก่าวะ
เจอเบนซ์ยี่ห้อใหม่อยู่เนี่ยไม่ไม่เก่าหรอกมั้ง
พี่ไปคนละทางกับผมแน่เลยอ่ะ
อยู่ในอันนี้แน่นอนอยู่ในโซนเมก
โอ้โห มองไม่เห็นป้ายเลยเลยแต่ว่าผมว่าก็น่าจะโซนเมกาแหละผมว่าไม่เอาเมกาก็ได้ผมว่าเอาอันนี้ดีกว่าอ่ะผมเอานี้แล้วกันอุ้ยอุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเอ้ยตรงนี้เหรอเฮ้ยอยู่ใกล้กันเลย
สหรัฐอเมริกา คิดว่าอยู่ในโซน คิดว่าน่าจะเป็นเมกาโซน
เอาไงดีวะมีสองที่มีสองที่ข้างบนกับข้างล่าง
ที่มันมา
เออเอาข้างบนก็ได้ข้างบน
จะมาร์คใช่ไหมย่า
mark อย่างเดียวพี่พี่ไม่ต้องกดเกตพี่
แต่ไม่รู้ไหนถูกนะไม่รู้ไหนถูกนะ โอ้ยผมเลือกฝรั่งเศสกับไอ้ยูไนเต็ดอะพี่ย่าอยู่ใกล้สุดโอ้โหแล้วผมไปเลือกตัวนั้นพี่ย่าเลือกเป็น United States เอาละครับถือว่าพี่ย่านะครับได้คะแนนสูงสุดนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน คะแนนเลย
เหมือนเราเป็นคนพื้นที่กันบอกอยู่โอเควินมาให้เราเราเราอินใหม่วะ
ไม่ไม่ใช่พี่ search บ่อยเหรอไม่ใช่พี่ <laughs> ไม่ใช่พี่ search บ่อยหรือเปล่า
ไม่มี search ครับ ไม่มีคำว่า search
<laughs> mark แผนที่แล้วเดินไปเดินมาเจอผู้หญิงแล้วแบบ mark เลยนะไม่ใช่นะ
ไม่
สรุปนะครับพี่ย่าได้รางวัลไป หนึ่งพัน บาทในรอบนี้ครับไปต่อรอบสอง
อืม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 
โอ้โหแล้วมาอย่างนี้เฮ้ยกูเจอม้าป่ะนะม้ากลางถนน
ไทย นี่หมาพี่เขาเรียกหมาด้วย
เจอม้ากลางถนนเลยวิน
เฮ้ยแล้วมันไม่กลัวรถด้วยพี่รถขี่ผ่านมาแล้วมันไม่ไปไหน
เออ
รถรถอะต้องกลัวมัน
โอ้แล้ว
อันนี้อะไรอะ political contamination base
แบบอย่างกว้าง
ไม่มีอะไรเลย
เหมือนถูกทิ้งไว้กลางป่ากลางเขาเลยอ่ะมีแต่ป่าพี่มีแต่ป่าแต่ว่าผมว่าทวีปมัน มันมันน่าจะพอ mark ได้ว่าทวีปไหนนะ
อืมตรงนี้ละกัน
ผมติ๊กอันนี้ไปอ่า สเปนเลย
จริงไว้แล้วล่ะ
เม็กซิโก
ผมเลือกอิหร่านโอ้โห
โอ้ โห โอ้โหห่างเป็นหมื่นเมตร
ไกลเว้ยไกลเว้ย ห้าสิบเก้าเว้ย
เฮ้ยแบ็คใกล้สุด
ห้าแต้มเว้ย
นึกว่าเม็กซิโก
ได้ห้าสิบเก้านี่
เป็นสามแต้ม
ห้าสิบเก้าแต้มเว้ย
ห้าสิบเก้าแต้ม เฮ้ยห้าสิบเก้าแต้ม
โอ้ทำไมมันไม่ดีใจเลยวะ
พี่ห้าแต้มพี่ไอ้สามแต้มไอ้เหี้ยอะไร
ดูหน่อยดิว่ามัน
ได้สามแต้ม
วะเนี่ย มันไม่ใกล้โซนนั้นเลยอ่ะโอเค
โอเคโอเค
อิหร่าน
ถือว่าได้คะแนนอยู่นะผมห่าง
ย่าต่อยม้า
ได้
เป็นหมื่น
ต้องให้คะแนน
ได้คะแนน
กิโลอ่ะ
นะเห็นปะย่า
คะแนน
ภูเขาเหรอ
โอ้โห
อุ้ยอันอันอันนี้ต้องเป็นโซนอย่างเช่นเนเธอร์แลนด์
ผมว่าเกาะ
เฮ้ยเขามีภาษาเป็นภาษาอังกฤษอยู่บ้าง
ก็ เนเธอร์แลนด์พวกนี้พี่ล้านเปอร์เซ็นต์นี่นี่พี่เห็นธงป้าพี่เห็นธงป้า
ก็
มันเป็นธงอยู่มันเป็นธงอยู่แต่ว่า
ธงชาติเลย
ใช่เหรอพี่ตรงกำแพงเปล่าใช่ปะ
ไม่ของพี่ของพี่เห็นเป็นเสาธงเลย
What the fuck
เอ
ไปทาง
ไม่ใช่
อ
ไหนได้ไปคนละทางกับเราหรือเปล่า
ยังไงนะยังไงต้องไอประเทศนี้ต้องมีคำว่า land ข้างหลังอะพี่
เฮ้ย
เขียวเขียวเป็นอย่างเงี้ยโปแลนด์ฟินแลนด์อะไรพวกเนี้ย
ดูเหมือนว่าเทพมัน
มั่วอะไร
นอร์เวย์สวีเดนอะยังไงก็ต้องอยู่โซนเนี้ย
เขียวๆนะ อ่ะผมเอานี้แล้วกัน
ด้วยกันนะ
หัวหัวแถวนี้ละกันนะเนี่ย
นี่ไม่รู้ใช่เปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันไม่มีเข่านี่หว่ากูมาติ๊กอะไรตรงนี้เนี่ย
โอ้ย
โอ้โห
โอ้โหที่ไหนศูนย์
อยู่แถวเดิมเล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ร้อยได้ร้อย
คะแนน
ย
เว้ยร้อยห้าสิบเว้ยร้อยห้าสิบเว้ย
ย่า
เป
เป็น
มั่วแล้วมึงอ่ะ
รู
ไอ้เหี้ยอยู่คนละโลกเลย
เย้
เอ้ย
พี่ไอพี่ไอไปไหนมาเลเซีย
เสียเสียเสียคะแนน
ไม่
มาเลเซีย
ถ้าชนะเราเพราะสองร้อยแต้มนะพี่
แอมแอมชนะว่ะชนะว่ะ
เรียกว่าคะแนนยังไม่
โอ้ยเข้า
เฮ้ย
ไกลกันมากนะ
เมืองได้แล้ว
คือบ้านแบบใช่อ่ะ
เมืองเจริญเลยในแบบเนี้ย ยังไงก็ไม่อังกฤษก็ที่แบบเป็นชื่อที่เราพอนึกออกอ่ะผมว่าพี่น่าจะพอรู้อ่ะ
นั่นนะพี่ก็ว่างั้นแหละ
ถ้าในเมืองอ่ะลองหาธงดูซึ่งผมเห็นแล้ว
เฮ้ยแบ็คมันเจอธงด้วยเหรอผมว่าสักรัฐหนึ่งอะผมว่าต้องสักรัฐหนึ่งอะ
ใช่แล้วตรงนี้แหละ อ่ะอังกฤษพี่อังกฤษ
อ่ะผมว่าอันนี้ ผมว่าลาสเวกัสอะ โอ
โอ้โ
้
ไปหน้าไป
ห
ย
หน้า
เฮ้ยมีคนใกล้เยอรมนี
เจ็ดสิบแปด
อ้าวแบ็กอีกแล้วครับแบ็กครับ
เฮ้ยไอ้แบ็ค ไอ้แบ็คใกล้สุดโอ้ย
พี่ธงอังกฤษพี่
อิงแลนด์ว่ะ
เฮ้ยเหี้ยหัวจะระเบิด
ดูรถอย่างนี้แล้วรถคุ้นๆรถคล้ายๆที่เราเคยเห็น
อุ้ย กูกู อุ้ยกูไม่พูด
เจอธง
กูจะไม่พูดกูจะไม่พูด แต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ มัน
โอ้ใช่
มันอาจจะเป็นแค่นี้เฉย
มันหลายอันนะพี่มันหลายอันนะ
ไอ้เหี้ยแต่แต่ผมไม่มั่นใจว่ามันคือมันคือของประเทศไหนวะ
มันหลายอันนะ
กูจำกูเจอธงแต่กูจำไม่ได้ว่าเป็นธงประเทศอะไร
กูเห็นธงว่ากูเห็นธง
มันใช่เหรอวะ
ไม่รู้ธงอะไรอ่ะ
ผมผมผมจำไม่ได้ว่าธงนี้คือธงอะไร
เออ
คุณจะต้องถูก
เฮีย
คุณคุณไม่รู้หรอกขอ
ไปเรียนใหม่
เราลองลองดูบรรยากาศก่อนดีกว่าปะ ขอดูบรรยากาศเพิ่มเติมหน่อย
ว่าตรงนี้ละกันจบพอ
นาซีลีมาร์คเฮ้ยเออว่ะเออว่ะดูจากป้ายแบบภาษามันแปลกๆนะ
พยายามพูดอย่างนั้นก็ไปเขาใช้มาลายูแล้วแหละงั้นอะ
ซา ซา ซาลามัดดาตัง
มาลายูมีไม่กี่ประเทศหรอก
โอเคผม
ที่พี่เคยไปมานั่นแหละ
มาเลเซียเหรอใช่ป่ะ
ใช่พี่ซาลามัดดาตัง
มาเลเซีย เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย เอ้ย
โอ้ยพี่ตากูไปไหน
กูเดาไม่ออกกูไม่รู้อยู่ไหนกูเดาออกแต่กูหาไม่เจอเว้ย
พี่ ผมผมเห็นตึกผมรู้เลยมันน่าจะอยู่กลางๆเมือง
เฮ้ยไอ้แบ๊ก
ซาลามัดดาตัง
ไอ้แบ๊กเฮ้ย อีกแป๊บเดียวมึงจะถึงแล้วนะมึงจะถึงแล้วนะ
เออนิดเดียวเองอ่ะห่างกันสามโลพี่ผมได้
ยอดว่ะ ต้องซูม
สามโล
มาเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ดูแบ็คได้จะเห็นแบ็คเนี่ยต้องซูมมั้ยเนี่ย
พอหาไทยพี่ก็จะเจอประเทศ
เอาละรอบ
เหมือน
รอบข้าง
สุดท้ายครับผมของรอบนี้มาดูว่าแบ็คจะได้ตังค์หรือเปล่าหรือพี่ย่าจะตีตื้นขึ้นมาทะเลสาบมันเป็นทะเลสาบหรือแม่น้ำก็ไม่รู้นะเนี่ย
เรา
น่าจะแม่น้ำมันกว้างอยู่นะแล้วกูจะรู้ไปเพื่ออะไรอ่ะ <laughs> กูจะรู้ไปได้อะไรวะเนี่ยแม่น้ำเนี่ย
ตรงนี้เลยละกัน
โอ้ยมีป้ายแล้วว่ะมีป้ายแล้วว่ะ
ครับ หัวแบบเอาแบบถูกร้อยไปเลย
โอ้โห
ผมเจอผมเจอแล้วอ่ะคือคือผมเจอแล้วอ่ะแค่นั้นแหละ
มันไปเจอที่ไหนวะไอ้แบ็คโอ้โหผมไม่รู้ที่ไหนเลยว่ะ
คือผมมันอยู่ประเทศ
อ่ะเอานี้แล้วกัน
ผมยอมว่ะ
เออ
โอ้โห โซนแคนาดาใครใกล้สุดอ่ะใครใครได้คะแนนเท่าไหร่อ่ะ
เล็ก พี่ตังใกล้สุด
กูได้คะแนนพัน
ผมได้ยี่สิบคะแนนอ่ะ
เก้าสิบเก้า
ได้ยี่สิบหกกว่าแบ็คฟรีมากมากกว่านิดนึงอ่ะ
พี่ได้ห้าร้อยคะแนน
<laughs>
เรียกได้ว่ารอบนี้นะครับแบ็คได้ไป หนึ่งพัน บาทนะครับได้แต้มไป เก้าพัน เลยนะ เอาละครับรอบสุดท้ายครับผม
อุ้ย
อุ้ยสวยจังอ่ะ
เออ
สวยมากผมเคยได้ยินเขาพูดกันอ่ะว่าแบบมันเป็นอะไรสักที่หนึ่งที่มันสวยๆอ่ะประเทศที่น่าไปอ่ะเออมันมี list อะไรแบบนั้นอยู่
พี่บอกสวยแล้วทำไมผม
อืม
<laughs> ผมมาตรงนี้พี่แม่งถนนคือ
กูกำลังออกจากตรงนั้นอยู่แม่งเก่าชิบหายแล้วถนนแตกหมดแล้วอะไรอ่ะกูเพิ่งขยับย้อนอดีตให้กูแล้วเหรอ
ถนนมันแตกๆอ่ะเนี่ย
<laughs> อะไรเนี่ย โอ้ยกลับมาแล้วโอ้ถนนถนนดีละ
กูไม่เห็นโปงเห็นป้ายอะไรสักอย่างเลยตอนเนี้ย
เรียบเรียบเกินไปแล้วเริ่ม
เออ
เหมือนเราเป็นนักท่องเที่ยวอ่ะ
เรียบเกินไปแล้วตอนเนี้ย เอ้ยผมว่านี่อะ ผมลองไปนี่แล้วกัน
ชัดเลย
ใช่ปะวะ
อุ้ยแต่
โอ้โหชัดเลยกูเห็นแล้วมีธง
สวัสดีครับ
อ่ะผมผมลองไปนี่แล้วกัน
ไหนวะกูไม่เห็นธงเห็นทึงอะไรเลย
ธงตรงไหนวะ
เออ
ล้านเซนถ้าบ้านทรงนี้
เห็นแต่ต้นไม้
ใช่เหรอพี่
กูว่าแม่งกี่รอบกี่รอบก็ลงแต่เนี่ย
กูหาไม่เจอกูหาไม่ทันกูหาไม่ทัน
โคราชปะนี่เนี่ย
ตรงนี้เลยละกัน
มาไปก่อนพี่
มั่ว
เว้ย
ว่าแล้วตรงตรงนี้
ใช่เหรอ แล้วมันเขตหนาวเลยน้องไอร์แลนด์
ใช่ในไร่มันมี
ไม่ไม่ผมผมคิดไปแล้วว่ามันต้องสหรัฐเว้ยแต่ว่ามันไม่ทันแล้ว
เออของพี่อ่ะขึ้นเป็นธงเลยสหรัฐอ่ะของพี่อ่ะ
ป้ายป้ายวอชิงตันในไร่
เฮ้ยเอา
แต่รู้
ข้าวโพดอะเขียนอยู่
ว่า
ว่าสหรัฐถูกแค่สหรัฐมันกว้างเฉย
พี่ย่าใกล้สุดนะได้ไปครับ สามพัน แต้มลองมาเป็นพี่ไอซ์นะครับได้ไปพันกว่าแต้มนะส่วนผมกับแบ็คแล้วก็พี่ตังเนี่ยไม่ใกล้เลยนะครับเรียกได้ว่าต้องต่อเรืออีกเยอะเลยนะต้องต้องใช้เงินอีกเยอะกว่าจะไปถึงนะ
อุ้ย
ว่าอยู่เนี่ยอเมริกาอีกแล้วกูดู
อีกแล้
รอบที่
ว
อเมริกาอีกแล้ว
สอง
อเมริกาอีกตามเคยไหมเนี่ย
โอ้โหย
ผมไม่ใช่ละ อุ้ยอเมริกา
อุ้ยอุ้ย
What the
มัน
อุ้ยอุ้ย
fuck
อุ้ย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 
มันลานกว้างจังอะที่เขาบอกแอเรียห้าสิบเอ็ดปะเนี่ย
เฮ้ยใช่
ไอ้ที่ไอ้ที่เขา
ถ้า
เหรอ
ว่ากันอย่างนั้นปะ
area ห้าสิบถ้า area ที่ห้าสิบเอ็ดก็ก็อเมริกา
มันก็มีสิทธิ์นะ
ผมว่าออกทางทะเลทรายทางอะไรพวกนี้แน่ๆเลยอะ
อยู่ดีอะ
เลือกขาวๆกันเลยกูเลือกขาวสักจุดตรงเนี้ย
ขาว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 
ขาวๆสักจุดในแมปอเมริกา
ตัวขาว
เน้นขาวขาวไว้ก่อนนะ
น่ะ เออแต่กูว่าน่าจะอเมริกานะดูทรงมันเคยเห็นในฉากหนังอ่ะ
ใช่เหรอพี่โอ้โหเออก็ก็น่าก็น่าคิดเหมือนกันนะ
กูแม่งหมู่บ้านอยู่ฝั่งนู้น
ดูไปขาวๆจะแถวอเมริกา
อยากไปหมู่บ้านอ่ะไปหมู่บ้านได้ไหม
มาลาสกิสเหรอมามาลากิสมาลากิสมัตโอ้โหพี่ภาษาก็แปลกแล้วนะผมว่าไม่ใช่นะ
ผมไม่ใช่อเมริกาแล้วกูว่ายาก
ไม่ใช่อเมริกานะ
คริสต์มาสจะเป็นพวกประเทศแขกแน่เลยว่ะ
มาลากิสมัตอะไรสักอย่างเนี่ย
ยูเครนอยู่ไหนวะ
น่าน่าจะเป็นแบบคีอูดอะพี่คิดว่านะหรือเปล่า
พีอูด
น่าจะเป็นทรงคีอูดอะ
อ่ะกูไปนี่แล้วกัน
งั้นขอมาที่แขกเลยแล้วกันนะ
เอาตรงนี้เลยละกัน
ผมเลือกเป็น อิหร่าน
ทัณฑสถาน
อ้าวอิหร่านเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
กลัวแล้ว
เออประเทศแขกจริงด้วย
ผมใกล้สุด แล้ว
ตอนแรกกู
ตุรกีเหรอ
ก็
ถูกแล้วกูไม่น่าย้ายเลย
ดีนะกูย้ายมาจากอเมริกา
โอเคไปต่อรอบสาม
โอ้ยอยู่ในเมืองโอ้ประเทศไทยดี
โอ้โหประเทศไทยอีก
ไทยไทย
ว่ะ
แล้วอ่ะ
พี่ไทย
ไทยเออเออว่าเอาแล้ว
แล้วทำไมต้องมาไทยบ่อยแท้วะ
วิมีเขาด้วยมีเขามี
คะแนนจะพุ่งตรงนี้หรือ
เฮีย
เขา
เปล่านะครับเออเขา
มีเขา
ไม่ใต้ก็เหนือมีแค่นี้แหละไม่งั้นก็ตะวันออกแต่แนวโน้มน่าจะเป็นใต้กับเหนือมากกว่าหูยแล้วอยู่ในซอยซะด้วยนะขอออกจากซอยได้ไหมขอออกจากซอยได้ไหม
โอ้ขอสักจังหวัด
อันนี้ใครได้แต้มเยอะแต้มน้อย
อ่ากูรู้แล้วกูรู้
เฮ้ย
ที่โดนใจ
แล้วกูเห็นป้ายแล้วชัดแจ๋วแล้วเลย
ชัดแจ๋วเลยเหรอพี่กรุงเทพบ้านเก่าปะ
ชัดแจ๋วเลยน้องกูหาก่อนเลยอยู่ไหนไทย
อุ้ยแต่แต่มันก็ดูเมืองเมืองอยู่นะเมืองใหญ่อยู่นะเนี่ยธุรกิจ
ไม่ใช่ไทยหรอก
ใหญ่แต่ไม่ใหญ่มากนะ
อุ้ยธุรกิจเยอะอยู่นะเอ้ยผมเจอป้ายทางผมผมต้องดูป้ายทาง เจอแล้
ไหนวะ
ว เจอแล้วพี่ต้องออกมาถนนใหญ่พี่ต้องออกมาถนนใหญ่เว้ย
ชัดแจ๋วเลยอ่ะ
ไม่งั้นพี่จะไม่เห็นอะไรเลย
โอเค
มันเขียนชื่อจังหวัดเลยอ่ะของกูอ่ะ
มันเขียนที่จังหวัดแล้วแหละแต่ว่า
ชื่อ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 อะไรนะ
ชื่อจังหวัดใต้ภาคใต้บ้านเรา
ใช่เหรอ
ตัดไปเลยใต้อ่ะตัดไป
เอ้าเอ้าใต้มีเขาน้อง
เฮ้ยจังหวัดอะไรวะ
กูชนะกูชนะ
ดอยสุเทพอยู่ไหนอะ
อ่ะ ผมเลือกนี้แล้วกัน
ดอยสุเทพอยู่ไหนอะ
เชียงใหม่ไงเชียงใหม่พี่ดอยสุเทพอ่ะ
มันคือเชียงใหม่ไหมพี่โอ้
เฮ้ยแล้วกูถูกด้วยแล้วกู
เฮ้ย
ผมใกล้สุด
กดถูกด้วย
ผมใกล้สุด
เออไม่ทัน
แล้วกูกดถูกด้วย
มันเขียนไว้แบบเป็นเป็นทางไปอะพี่แบบทางป้ายเขียวๆอ่ะแบบว่าเอ้ยจะมุ่งตรง
เออ
อืม
ไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นอ่ะ
มันเขียนว่าไปดอยสุเทพไงพอพี่ตังบอกใต้กูจะกดภูเก็ตพอแบ็กบอกไม่ใช่ละกูกลับมากดเชียงใหม่
เออพอบอกใต้พวกกูเปลี่ยนเป้าหมายขึ้นเหนือเลยเพื่อน
ผมใกล้สุดนะครับพี่ย่าลองลงมาแล้วก็พี่ตัง ส่วนคนอื่นๆแบ็คกับพี่ไอซ์อะไรสุโขทัยแล้วก็พิษณุโลกนะเขาจะไปเที่ยวเชียงใหม่กันแล้วคุณไปไหน
เออ
รอบที่สี่
โอ้อยู่แถวนี้แหละ
อู้คนมีหมาด้วยจ้ะ
อุ้ยมาถึงเจอหมาเลยอ่ะ
โอ้พี่ประเทศอย่างนี้ประเทศ
เฮ้ยเวฟปะน่ะเดี๋ยวก่อน
อุ้ยแต่แต่ทางทางมันแย่อยู่นะ
แอฟริกา
มอไซค์แปลกๆนะกูว่าไม่ใช่อังกฤษละ
ไม่ไม่
มีหมาเยอะจังหมาเขาเลี้ยงกันเยอะจังอะหมาเนี่ย
ถนนถนนอันนี้มากเลยถนนแบบเละเทะมากตอนเนี้ยต้องต้องดูพวกแบบอ่าบุคลิกเขาอ่ะเขาแต่งตัวเสื้อผ้าอะไรพวกนี้เป็นยังไง
กูเห็นแล้ว
ไอ้แบ็คเอาจริงดิ
เที่ยวไหนอยู่วะ
เอาจริงดิแบ็คมึงเห็นได้ไงวะกูไม่เจออะไรเลยป้ายก็ไม่มี
เฮียมันใช่เหรอวะมันมันเขียนอย่างนี้เลยอ่ะมันเขียนอย่าง
แต่ว่าประชาชนเป็น ประชาชนประชาชนเป็นฝรั่งนะ
เออแต่ประชาชนมันออกแบบฝรั่งฝรั่งอยู่นะ
พี่คิดว่ามันเป็นรถมันมีรถเมกันเมกันด้วยอะ
เฮ้ย
วิบากเนี่ยดูดิยุโรปยุโรป
ใช่เหรอพี่ยุโรปเละขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหเละมาก
ย่าเขาเลี้ยงไก่ด้วยนะแต่เขาเลี้ยงไก่ด้วยนะ
ผมว่าชุ่มๆนี่แหละอะ
แขกแขกอะ
แคนาดา ไม่ใช่หรอก
What the
แคนาดา
แค่
ไอ้
แคนา
หนาด่า
ศูนย์คะแนนเลยอ่ะไม่มีใครใกล้เลย
แคนาดาแคนาดา
โยงเส้นมันยังแมงมุมเลย
อุรุกวัย แคนาดาอย่างมั่นใจแต่ยุโรป
เอาที่ใกล้สุดนะก็คือพี่ย่าพี่ย่าได้ไปแปดพอยต์แบงค์ได้ไป
ที่ใกล้สุด ได้แปดคะแนน
ไอ้เหี้ย
สี่อยู่แคนาดา
เยเดแต้มเลย
ส่วนผมได้หนึ่งแต้มนะครับอยู่แถวโปแลนด์ส่วนพี่ตังอยู่มาเลเซียพี่ไอซ์อยู่จาการ์ตานะครับรอบสุดท้ายรอบตัดสินว่าใครจะได้เงินไป
โอ้โห
ซึ่งตอนนี้พี่ย่านั้นมีแต้ม เก้าพัน
มีลงเข่าเยอะลงเข่าไวเลยกู
อุ้ย บนเขาเลยเหรอ
ตายห่าละตายห่าละ
รออะไรอ่ะไม่แต่ป่า
แล้วมีรถ Google ก็
โอ้โห
ได้เลย
รถกู
จะไปหาเบาะแสอะไรที่ไหนวะเนี่ย
รถ รถ Google ก็ยังหาได้เนาะ
แต่มันสวยอยู่นะ
โอ้โหแม่งเจอแต่ป้ายบอกเลขหนึ่งศูนย์สาม
เจอบ้านละเจอบ้านละเจอบ้านละ
เฮ้ยสถานที่
เจอรถเจอรถเจอรถ
เฮ้ยรถรถเจอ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 รถ
เฮ้ยภาษาแบบฝรั่งเศสจ๋าเลยอ่ะ
กูหลงป่าเลย เฮ้ยกูหลงป่าแล้ว
เฮ้ยผมผมเจอแล้วผมเจอแล้วดอริเคนออฟเชนเจนดอริเคนอะไรวะ
เฮ้ยลักษณะบ้าน ลักษณะบ้านก็เหมือนแบบเหมือนที่แบ็กบอกอยู่นะ
เออก็ก็ออกไปทางฝรั่งฝรั่งนั่นแหละแต่ว่าฝรั่งไหนแค่นั้นแหละแต่ว่ามันโซนเขียวเขียวแน่
แช่บวยแน่เลย
ผมว่าโซนเขียวเขียว
พัทยาอะไรฝั่งพัทยาเนี่ยเลยวะเพื่อน
อืม
โอ้โหมัน
โอ้กูไปกูหลงป่าจริงนะมีกูยังไม่เจอสิ่งมีชีวิตเลยเนี่ยตอนเนี้ย
อ่ะผมเอาตรงนี้แล้วกันน่าจะใช่อ่ะ
อ่ะลองแคนาดานะ
ว้ายว้า ยว้ายใช่จริงด้
What the
โอ้โห
วย
เฮีย
โอ้ยอุ้ยไอ้แบ็คไอ้แบ็คใกล้สุดนี่หว่าอุ้ยแบ็คใกล้มากแบ็คแบ็คหมื่น
โอ้โห
<laughs> แซงพี่ยาเฉยแซงพี่ยารอบสุดท้าย
เอ็งหมื่นเอ็งอะหมื่น
ไม่พี่ไม่พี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 ่ซูมเข้าไปพี่ซูมเข้าไปแบ็คอะใกล้สุด
หมายถึงเอ็งอะหมื่นแต้มตอนเนี้ย
พี่พี่หมื่นพี่
อ๋อเหรอ
มึงอะหมื่น
หมื่นพี่หมื่น
เอากูดูผิด นึกนึกว่าไอ้แบ็คเพราะว่าไอ้แบ็คมันมันใกล้สุดไงสวิตเซอร์แลนด์นะอยู่แถวสวิตเซอร์แลนด์นะครับสรุปแล้วรอบนี้ผมคะแนนเยอะสุดนะครับไม่มีใครได้ไหมนะไม่ให้
อื้อหือ
ไม่ให้บอกเลย กู
อ้าว
รักษาตังค์ตัวเองได้ใช่ไหม
กูไม่ให้ กูได้กูแอคแป๊บ เอาละครับเป็นยังไงบ้างกับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอยากให้เราเล่น map ไหนหรืออยากให้เราเล่นอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างคลิปนี้